สวัสดีครับ มาดูป้าทำกับข้าวกันนะครับผม พริกแกงตอนนี้ตั้งกระทะแล้ว ทำอะไรก่อนนะป้าพริกแกงเหรอฮะ พริกแกงก่อนครับพริกแกงไก่ที่สั่งป้าไป ตั้งกระทะร้อนๆ ใครจะเอาหน้ามาจุ่มกระทะก็ได้นะไม่ว่ากัน <laughs> ใครอยากจะเอานะเพื่อนเพื่อนทุกคนก็อยากจะเอาหน้ามาจุ่มกระทะก็ไม่ว่ากันนะ ไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรทั้งสิ้น ก็มาที่ร้านเดิมนะครับร้านคุณป้าดีดาอาหารตามสั่ง คุณป้าว่าตายได้ลูกถ่ายได้ตายได้ ป้าก็บอกว่ายังไม่มีโอกาส ยังไม่มีเวลาดูตาปู Channel เลย เชื่อไหมเพื่อนเพื่อน FC ทุกคนว่าลงมาเมื่อกี้เดินจะไปซื้อผลไม้อ่ะ ร้านอาหารเปิดเหมือนดอกเห็ดเลยฮะ เปิดเยอะมากอาหารตามสั่งอ่ะ โอ้โห แล้วถ้าร้านไหนที่ไม่อร่อยแล้วเขาจะอยู่ได้กันเหรอครับ ไม่ใช่ว่าจะเจ๊งเหรอไม่ได้ว่าสาปแช่งนะ <laughs> แต่ว่ามันถ้าไม่อร่อยมันก็อยู่ไม่ได้คนก็ไม่กินเรื่องจริง
ไม่ได้อวยพร
ไม่ได้เวไม่ได้ว่านะจริง ๆ ทุกคนจ๋าจริง ๆ นะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ถ้า กับข้าวไม่อร่อยแล้วก็ ไม่ถูกหลักอนามัยไอ้เนี่ยก็คือคนก็ไม่กินใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้จะไปซื้อผลไม้น่ะ ประมาณน่ะสี่ร้านน่ะ เมื่อก่อนมันเป็นร้านน่ะผลไม้เนาะก็ขายผลไม้ขายพวกทุเรียนกล้วย พวกมะม่วงอะไรเงี้ย กลายเป็นร้านอาหารหมดเลยอ่ะสามสี่ร้านติดติดกันอ่ะเดินไป เดินไปเมื่อกี้ที่เดินไปอะครับผม ป้ากำลังเอาไก่ใส่พริกแกงคั่ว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  ปัดให้เข้ากันโอ้ย สำลัก ตอนนี้กำลังใส่เครื่องปรุง ป้าว่าใส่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 อะไรก็ใส่เข้าไปที่กินกินได้ก็ใส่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  <laughs> ใส่อะไรก็ได้ใส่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 ที่กินได้ ใส่ใจเข้าใจไหมว่าใส่ใจรู้จักใช่ไหมใส่ใจ ใส่ใจในการทำกับข้าว ใส่ใจลูกค้า ลงมือทำมันถึงจะอร่อยใช่ไหมป้า ถ้าเราไม่ใส่ใจ ไม่ลงมือทำมันก็ ถ้าเราไม่ลงถ้าเราไม่จิ้มมัน อาหารทุกอย่าง ถ้าว่าทำมาแล้วแม่เราก็กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นี่คือร้านดีดาอาหารตามสั่งของคุณป้า ดีดาดีดาดีดา
ไม่ต้องชิมแล้ว
ไม่ต้องชิมแล้ว ไม่เคยชิมอาหารป้าหรอก
ชิมแต่ต้มยำ
ได้
ยำ
คุณป้าอนุญาตแล้วนะครับทุกคน คุณป้านี่ คุณป้าเจ้าของร้าน คุณป้าเจ้าของร้านนะครับ มาอยู่ตรงนี้3 ปีก็รู้จักคุณป้าตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่ะแต่ว่ายังไม่ได้ทำ YouTube อะไรเงี้ยก็มากินข้าวแค่นั้นอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าได้ทำ YouTube ก็ <coughs> สนิทคุณป้ามากขึ้นเงี้ยใครอยากจะแวะมาชิมร้านอาหารคุณป้าก็มาเลยนะครับผม ดีดาอาหารตามสั่ง เบอร์โทรศัพท์ก็มีเบอร์โทรศัพท์อะไรป้าบอกสิ
081
081
892
892
1686
1686 นะครับ บอกให้คุณป้าเสร็จสรรพเลยโทรมาเลยใครแต่ว่าอยู่พัทยาจอมเทียนว่าถ้าเพื่อนเพื่อนที่เพื่อนเพื่อนที่บอกว่าที่อยู่ต่างประเทศว่าจะกลับมาเมืองไทยแล้วจะมาเที่ยวตัวช่วงนี้แต่มันมาไม่ได้ไงเพื่อนบอกว่าถ้ามาจะแวะมาหา
เบอร์นี้ใช้มานานมากแล้ว
ปลามากินเลยร้านอาหารคุณป้าเนี่ยร้านดีดาเนี่ยอาหารตามสั่งเนี่ย ไป พริกแกงไข่ ขอน้ำสักนิดนะป้า ครับ เดี๋ยวไปถึงก็จิ้มเลยฝีมือคุณป้าพริกแกงไก่ก่อนส่วนเปรี้ยวหวานจะกินพรุ่งนี้คืนนี้ <laughs> ขี้เกียจลงมาเข้าใจไหมว่าขี้เกียจลงมาถึงมันจะอยู่ใกล้ๆก็ขี้เกียจลงมา เราฝากท้องไว้กับร้านคุณป้าอีกแล้วนะครับผมเพื่อนๆ ร้านคุณป้า เสร็จไปหนึ่งอย่างเหลืออีกหนึ่งอย่างครับผม ตอนนี้ลูกค้าก็มานั่งรออีก2 คน คนไทยกับแฟนเขา มานั่งรอ ป้าบอกว่ามือเป็นระวิงเลยลูกป้าไม่ได้นั่งเลย ก็ดีแล้วครับป้าว่าไม่ต้องนั่งดีแล้วครับป้าจะได้ขายว่าขายดิบขายดีเทน้ำเทท่า เงินทองไหลมาเทมาร้านเงียบกับป้าก็มีลูกค้าอยู่อย่างเงี้ย ดีดาดีดานะครับทุกคนจ๋าทุกคนจ๋าดีดาดีดามาดีดาดีดาหรือจะเต้นเต้นเต้นอาหารตามสั่งของคุณป้านะคะ
ร้านนี้ไม่มีชาร์จ
ร้านนี้ไม่มีชาร์จค่ะไม่มีชาร์จอะไรทั้งสิ้น
คนไทย
คนไทยราคาเท่าเดิม
คนต่างชาติราคาเท่ากัน
คนไทยต่างชาติราคาเท่ากันคุณป้าบอกว่าไม่มีการชาร์จอะไรทั้งสิ้นไม่มีการว่าเก็บนู่นนี่นั่นเพิ่มไม่มีไม่มี น้ำเปล่าก็มีบริการให้นี่น้ำเปล่าก็บริการให้แต่ว่าน้ำขวดเนี่ยคือว่า10 บาทคือป้าเขาขายอะไรเงี้ยมีน้ำเปล่าบริการให้กินฟรีดื่มฟรีบางร้านก็ น้ำเปล่าไม่มีให้นะจ๊ะ จ้าทุกคนจ๋าพัทยาบางร้านก็ไม่มีน้ำเปล่าต้องซื้อดื่มเองนะจ๊ะคนละ10 บาทตั้งเลยค่ะ ร้านคุณป้าก็บอกไม่มีจ้านะจ๊ะหนูๆมากินได้เลยจ้าดูสิดูสินี่คือผัดเปรี้ยวหวานนะจ๊ะทุกคน
นี่กระทะทอดหมูอร่อยนะ
ใช่ผัดเปรี้ยวหวานไก่ต่อไปคือผัดเปรี้ยวหวานไก่ ให้ดูผ้าให้ดูด้านผ้าข้างหลังอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ลูกสาวไปเรียนหนังสือ ลูกสาวคุณป้าไปเรียนหนังสือ ไปเรียนโตขึ้นอยากจะเป็นเชฟคุณป้าบอก โตขึ้นหนูจะเป็นเชฟนะคะคุณแม
ตอนนี้เป็นเชฟบะไป่ก่อน
คุณป้าว่าตอนนี้เป็นเชฟบะไปก่อน <laughs> ป้าก็ขำเหมือนกัน
มันอ้วนมันอ้วนมันก็ต้องเป็นเชฟบะก่อน
<laughs> ใช่ใช่ หน้าตาดีมากเลยนะคะ ทุกคนถ้าเห็นลูกคุณป้าลูกสาวคุณป้าหน้าตาดีขาวจั๊วะ ได้คุณแม่ได้คุณป้าเลยผิวขาวจั๊วะ ผิวขาว จมูกโด่งอยู่ขาวผมยาว ผมยาวถึงกลางหลังเลยอ่ะแต่ถ้าเด็ก ไม่แน่เดี๋ยวโตขึ้นอาจจะว่าแม่ขาแม่ขาเดี๋ยวหนูจะลดหุ่นนะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะสวยอะไรเงี้ยใครจะไปรู้แต่เด็กมันก็กำลังกินกำลังนอนนะเมื่อก่อนอ่ะเป้ก็เหมือนกันแหละ ป้าจริงเมื่อก่อนตอนวัยรุ่นนะไอตอนวัยรุ่นไหนเราก็อยากอ้วนนะอ้วนจ้ำม่ำน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย อันนี้คือปัดเปรี้ยวหวานนะคะปัดเปรี้ยวหวาน ปัดเปรี้ยวหวาน อยากกินแบบกาแฟเย็นดูมันก็อยากกินกาแฟสักแก้วหนึ่ง อันนี้คือปัดเปรี้ยวหวาน เวลาป้าทำเขาถามว่าหนูกินกี่คนบอกว่ากินคนเดียวป้าขี้เกียจลงมา <laughs> คนเดียว อยู่คนเดียวกินคนเดียวครับบางทีสั่งไปนะป้ากิน3 รอบเข้าใจไหมป้าใจเข้าใจเป้ไหม เออว่าอะไรที่มันประหยัดได้ก็ประหยัดอะไรอย่างเงี้ยแต่มีไข่ไงมีไข่อยู่ที่ห้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม กาแฟเย็น ว้าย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 มานี่ก่อน
มองอีกมาเรียกแล้วยังมองอีก
กำลัง กำลังจะ
แหม พูดปุ๊บได้ยินปั๊บเลยนะ
ว้าย เดี๋ยวป้าเดี๋ยวมากาแฟเย็น น้องน้องน้อง มีชานมเย็นไหม ผัดเปรี้ยวหวานกำลังจะเสร็จ มีชานมเย็นไหม ชานมเย็น
ชาเย็น
ชาเย็นเออนั่นแหละชาเย็น
มีอยู่แล้วแหละ
มี เอาหวานหวานเด้อ <laughs> หวานกินหวานเด้อชอบหวานหวานกำลังจะเสร็จครับผมเดี๋ยวเดินไปหาน้องก็ก่อนสั่งชานมเย็นสั่งชานมเย็นน้องเขาค่ะ นี่ ว้ายร่วงเห็นไหมร่วงเลยร่วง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  พี่ขอถ่ายนิดนึงนะคะ ชานมเย็นของน้องก็ค่ะพอดีน้องก็กลับเมื่อกี้ว่าโอ้ยอยากกินกาแฟจังเลยอยากกินชาจังเลย น้องก็หักหลบมาพอดีเลยค่ะพ่อเป็นพี่น้องจ๋าพอดีตะโกนเรียกเลยค่ะชานมเย็นกาแฟ น้องก็หันมาปั๊บอย่างเงี้ยแม่ค้าก็อ้ายตกหนูตกใจมากเลยค่ะพี่ขา <laughs> พี่จะลง YouTube น้องขาบ้านพี่ยูรี่นะคะใครอยากจะกินก็แม่ค้าเยอะแยะมากมายค่ะพัทยาแต่ไม่รู้น้องก็อยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยแต่รู้น่าจะขายอยู่แถวจอมเทียนแถวชายหาดนี่แหละริมหาดจอมเทียนนี่แหละน่าจะใช่ใช่ไหม ใช่แถวริมหาดจอมเทียนอย่างเงี้ย เพิ่งเห็นน้องก็ครั้งแรกอะไรเงี้ย แม่ค้าก็สวยนะคะนี่แม่ค้าเป็นไรกับพี่ขาตายได้ค่ะได้ค่ะ นี่ มีทุกอย่างค่ะชานมเย็นกาแฟน้ำโค้กเป๊ปซี่โซดามีหมดทุกอย่าง จะกินอะไรได้หมดได้หมด แก้วเท่าไหร่คะ อะ แก้วเท่าไหร่คะ20 บาทเองเห็นไหมล่ะ อันนี้คือว่าบางเจ้าก็ขึ้นราคานะแต่ว่าน้องก็ไม่ขึ้นราคาดีแล้ว น้องก็20 บาทนะครับทุกคนแม่ค้าใจดีด้วย คนที่คนจังหวัดอะไรคะน้องเนี่ย คนจังหวัดอะไรคะ
การ
กาญจนบุรีพี่เป็นคนพัทลุงคนใต้ค่ะคุณน้องขา โอ้มีที่อยู่ด้วยพี่ไหม ถ้าใครอยากจะเพื่อนๆทุกคนถ้าว่าใครอยากจะไปแวะกินก็อยู่แถวจอมเทียนนะครับชายหาดริมหาดจอมเทียนน้องก็บอกว่าแวะขายแถวนั้นค่ะ ขอบใจมากนะคะน้องสาวที่ให้พี่ตาย น่ารักน่ารักชูบุชูบุร้านนี้เกินนะเนสกาแฟเข้มข้นอร่อยค่ะ <laughs> โอเค เสร็จพอดีเลยคุณป้าบอก เดี๋ยว
ได้แล้วหนู
ครับ นี่ใช่ไหมป้าขอบคุณมากครับเสร็จแล้วนี่ไง เสร็จแล้ว อาหารมือ หลุดหลุดหลุด ต่อไปเราก็จะเดินกลับนะครับเดินกลับเดินกลับ เดินกลับนี่พนักงานเซเว่นนี่ มาซื้อกับข้าว พี่ชาย กำลังเดินสับกับข้าวสิ มากินข้าวด้วยกัน <coughs> กำลังจะเดินกลับฝนกำลังจะตก ฝนกำลังจะตกนะครับฝนกำลังจะตกฝนกำลังจะตก ทุกคนจ้าโปรดทราบจ้าฝนกำลังจะมา นี่คือตึก A ตรงกับทางไป ทางนี้ก็ไปทะลุจอมเทียนนะครับผมเอ้ยทะลุฝั่งชายหาดนะครับ นี่ตึกดูสิ ท้องฟ้าตอนนี้ก็กำลัง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนจะมาตกไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย อากาศก็ร้อนอบอ้าวแก้ผ้าเดินได้เลยนะเนี่ย นี่ก็บอกว่าตางข้าวค่ะ ตางข้าวตางเดินนะคะนี่ไงค่ะ นี่ค่ะ คอนโดของเรานะคะ จ้า นี่พนักงาน ค่ะสองคนสาวสวยค่ะคุณพี่คนสวยสองคนกำลัง ยืนสลอนกันอยู่เลย กำลังจะเดิน ขึ้นห้องนะครับฝนกำลังท่าจะตก ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก ถ่ายทำคลิปเสร็จแล้วนั่นคือการเดินขึ้นบ้าน เดินไปเรื่อยเปื่อยเฉียบแปะตามภาษา อยากไปอยู่คอนโดข้างหน้านี้ถูกรางวัลที่หนึ่งแม้พ่อแม่พี่น้องจ๋าโอ้ยแต่ไม่ซื้อหรอกคอนโดถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะซื้อบ้านเลยค่ะ จะสามีอยากมีสามีสักคนหนึ่ง ฝรั่งจะกลับรถ กำลังจะเดินขึ้นห้องจ้ะ ฝนก็กำลังตั้งท่าจะตก ไม่รู้จะไปไหน อยากจะไปข้างนอก ปัจจัยก็ไม่มี <laughs> เข้าใจด้วยนะครับทุกคนเข้าใจด้วยนะว่าเศรษฐกิจ อย่างนี้ กับข้าวสองอย่าง เดี๋ยวเราจะมาถ่าย ดอกไม้ ที่คอนโดขนาดนี้ เนี่ยดอกนี้เราก็จะเดี๋ยวแล้วเราก็จะลาเป็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นห้องแล้วคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เข้ามาแล้วอย่าลืมกด love กดไลค์กดติดตาม กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งปิ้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 ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมนี่คือดอกเข็มนะครับดอกเข็มที่คอนโด สวยสวยสวยก็จะตกแต่งก็จะตัดประจำเลย <coughs> ดอกเข็มนะครับดอกเข็มดอกเข็มดอกเข็ม มันก็จะออกดอกเรื่อยๆเนาะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่องตาปู Channel ด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกคนรักทุกคนนะจุ๊บจุ๊บ อย่าลืมนะ ถ้าใครไม่กดไลค์ไม่กดไลค์ให้หนึ่งไลค์ขอกี้แตกจุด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  <laughs>